พัฒนาไปค่ะ
อืม
วันนี้ก็
ไป
สวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่นะคะ แล้วก็
นนท์ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ศิลาแลงนะคะสตูดิโอบอกเลยว่า วันนี้โบวี่จะมาทำ
มาเต้นเหรอมันเรียนเต้น
เพลงดิโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าดูข้างในกันนะคะ ที่นี่นะคะก็มียูทูบเบอร์หลายคนมาทำเลย ทั้งพี่บี้เดอะสกาแล้วก็เฮฮาทีวีแล้วก็หลาย ๆ ช่องนะคะ วันนี้เป็นแบบครั้งแรกของโบวี่นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เวลาเต้นก็แบบอย่างนี้เลยค่ะ
รู้ชื่อเพลงตัวเองยังเนี่ย
ไม่บอกค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นชื่อเพลงอะไรแต่บอกเลยว่ามันแน่เลยค่ะ
วิธีการทำ
มันมากมันแบบเต้นแบบนี้เลยทุกคนโอ้ยหอบแล้วทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็เข้าไปข้างในกันนะคะ มีคนทักว่าคล้ายๆกันอยู่ขอบคุณค่ะไปเร็วมีคนบอกว่าโบวี่หน้าเหมือนเก๋ไก่หลายคนแล้วนะทุกคน ทุกคนเราจะกำลังจะเข้าห้องอัดเข้าไปดูบรรยากาศข้างในก่อนนะคะ เพื่อลดความตื่นเต้นของโบวี่นะคะ สาธุไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทำเพลงห้อง mix นะคะหรือว่าห้องอัดนั่นเองนะคะโบวี่ตื่นเต้นมากดูดิทุกคนไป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 มันต้องแบบนี้ทุกคนแบบสนุกสนุกนะคะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
การทำเพลง
ว่าเพลงโบวี่เนี่ยจะมันแค่ไหนนะทุกคนนี่ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับพี่หมูแล้วนี่โอ้ย
ผม
สตูสวยมากทุกคนตื่นเต้นตอนนี้ใจเต้นแบบตุบๆแล้ว
ตัวนี้คือแต่ก่อนก็จะผลิตงานให้แกรมมี่
อืม
นักร้องแกรมมี่ดังๆหลายๆคนนะครับทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งลูกทุ่งพวกตั๊กแตนชลดา
ครับ
โอ
พีเสดิ้ ร์ดไหมพิรมพรอะไรพวกเนี้ยทางนั้นนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็แช่มแช่มลำอะไรพวกเนี้ยครับ
อุ้ยเราตื่นเต้นมากโอ้ยต่อไปก็จะเป็นโบวี่ใช่ไหมคะ
อืมโห
ใช่น้องโบวี่เอง
รอดูนะคะทุกคนถึงแม้เสียงเราไม่ดีแต่หน้าตาเราดีค่ะอุ๊ยล้อเล่น
โอเค
มาเยี่ยม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจเต้นแรงมากเลย
เพลงแรกในชีวิตเพลงแรกในชีวิต
เพลงแรกในชีวิตเลยคือไม่เคยมีเพลงก่อนนะคะ
อืม ตอนเด็กนี่คือเคยขึ้นเวทีร้องเพลงฮะ
ใช่คือร้องแบบงูปลาปลา snake snake fish fish ค่ะ
ตอนเด็กๆเนาะมีเคยมีพ่อยกแม่ยกไหมเห็นเคยบอกมี
เคยมีพ่อยกแม่ยกค่ะแบบว่าได้แบงค์พันแบงค์ร้อยอะไรแบบปิวกันหน้าเวทีเต็มไปหมดเลยนะคะเก็บกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยจริงๆอาจจะได้เพราะท่าเต้นด้วยนะเพราะโบเป็นคนที่ใครที่ติดตามโบวี่มาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าโบเต้นไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่
อ๋อ อืม โอ้โหเต้นเก่งมามามา
แต่แบบนี้ค่ะทุกคน
เอามาลองร้องกันดีกว่า
หาบิดที่มันไม่ใช่
นี่มันซาวลง
อ๋อ
อยู่คนเดียวเลยอ่ะต้องอยู่คนเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเขา
เดี๋ยวแอบดูแอบดูนี่ไง ได้
ไม่ได้
ไป ประวัติศาสตร์นะครับ ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะไปกี่วิวแล้วนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่10,000วิวแล้วก็จะทำเพลงต่อไปเพราะว่าโบเนี่ยสนุก
ชอบฝากมิตรรักแฟนเพลงนะคะ ตามตลาดต่างๆนะคะ ก็ฝากเปิดให้โบวี่ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเปิดได้ค่ะฟรีค่ะ
ฟรี
ไม่โบวี่ไม่คิดตังค์นะคะเปิดไปเต็มที่เลยค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรถแห่งานบวชแห่นาควันเกิดงานแต่งร้องได้เต็มที่ค่ะ
โอ้โห
บอกเลยว่าเต็มที่เลยจะเปิดในห้างก็ได้นะยูทูบเบอร์เอาไปใช้เลยค่ะ ใช่ทุกวงการค่ะ สามารถเอาเพลงโบวี่ไปเปิดได้เลยนะคะ ไม่ใช่สามารถช่วยเอาเพลงโบวี่ไปเปิดด้วยนะคะทุกคน
โปรโมทโปรโมท
<laughs> ใช่ค่ะ
ช่วยโปรโมทอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผิดด้าน
เอาหนูก็ไม่ได้ดูทุกคนโบวี่ตื่นเต้นนะทุกคนหูฟังมันหมุนยังไงอะ
มันหมุน มันหมุนได้ อ๋อพลิก
อ๋อ พีคทุกคนพีคเนี่ยแหละคือการทำครั้งแรกของจริงนะรู้ไว้นะเธอนะไม่ใช่ทักแล้วก็ทิ้งเฮ้ยยังโสดจริงๆถ้าเธอชิงจะเสียดาย
ไม่มีหรอกแฟนฉันก็ยังขาดแคลนแม้กระทั่งคนคุย สองรักผมก็ไม่เคยมีแต่ถ้าสองสามทีก็ว่ากันไป
มันใหญ่ไปอะ
หนูขึ้นหนูขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้จริงๆขึ้นได้เป็นคนที่เสียงสูง
บอกมาอยากจะทักหรืออยากจะรักฉันไม่ค่อยถนัดแค่อยากบอกว่าชอบจริง พอแล้ว บอกมาอยากจะทักหรือว่าจะรักฉันไม่ค่อยถนัดแค่อยากบอกว่าชอบจริง
แค่ inbox มา
โอเค
โอเค เจาะหัวนะหัวอย่างเดียว
แค่ inbox มา
ท่องไว้ในใจเลยแค่ inbox มาตีดีดีดีออกเสียงเลยเซ
มา เซ
เซ
เซ inbox มาอยากจะทักหรือว่าจะรักฉันไม่ค่อยถนัดแค่อยากบอกว่าชอบจริง
เป็นคีย์ที่เราปรับล่าสุด
ค่ะ
ทีนี้เรา
โอเคค่ะก็วันนี้ก็เขาเรียกว่านัดมาไกด์นะคะซึ่งโบวี่คีย์ไม่ได้เลยทุกคน
เป็นผู้หญิงเสียง
เราต้องไปแบบฝึกเพิ่มเติมนะคะก็คือยังร้องไม่เต็มโน้ตเท่าไหร่แล้วก็คีย์ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวต้องไปฝึกให้มากกว่านี้อีกคือตอนนี้คือแบบโอ้โห
อืม แต่ได้อยู่นะเพลงติดหูอยู่นะ
ติดหูเหรอ
ใช่
ทำไมถึงติดอ่ะ
ถามทุกคนติดป่ะ
ใส่หูฟังเหรอ <laughs> โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันมาเยอะๆนะทุกคนแล้วก็ต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้นะคะทุกคน
ซ้อม ไปดู YouTube ฝึกสอน
ใช่แล้วก็ไปเรียนร้องเพลงขั้นต่อไปเรียนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
ร้องเพลง อืม
<laughs> วันนี้ก็
จานหมูแตกเป็น
ไป
ต้องไปฝึกอีกเยอะนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเพลงออกมาจะเป็นยังไงนะคะก็จะพยายามฝึกให้มากกว่านี้ยิ่งขึ้นไปนะคะทุกคนโอเค
โอเค
เอง มันจะเริ่มชินนะมันจำเป็นนะ
เธอยังคิดถึงเขายังคงมีแต่เขาในใจ
เอ๊ะทำไรอ่ะ
อ่ะเห็นว่าเนื้อเสียง 10 20อ่ะคราวนี้19ไป20อ่ะนั่งเถอะที่ไม่ทรมานโบวี่แล้ว
เทนะข้าไม่เชื่อลองรับไปดูไหมถึงไม่
มีภัยมีแต่ใจจะเอาปะละไม่มีเทนะแค่ไม่เชื่อลองรับไปดูไหม
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันอัดจริง ยังไงก็ทุกคนรอฟังนี่เราอยู่กับพี่หมูแล้วด้วยนี่
สวัสดีครับ
หนักไหมคะเคสหนูเนี่ย
ไม่สบายสบายเก่งมากเก่งมาก
สบายสบายโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพลงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณด้วยใครที่สนใจก็อย่าลืมนะ ติดต่อพี่หมูมาได้นะคะใครอยากทำเพลงเนี่ยอย่าลืมนะรอแบบว่าไปเต้น เพลงโบวี่กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ใช่มีแต่ใจจะเอาปะละไม่มีเทนะ
โอเคทุกคนตอนนี้โบวี่ถึงที่ Mini Size Dance Studio แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ้อมเต้นกัน ซึ่งพี่กั้งเนี่ยสอนท่าเต้นให้โบวี่นะคะ บอกเลยว่าโบวี่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ โอเคนี่เราอยู่กับพี่กั้งแล้ว นี่บอกเลยว่าคนดัง ตอบด้วยมาสอนโบวี่เองเลย ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ไหวไหม
ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ
ไหวไหมคะ
ไหวสิ
ไหวสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ แล้วก็วางขวา ไม่มีพิษมีสิตรงกลางนี่แล้วค่อยพลิกขวาไทย อ่ะเป็นไม่มี พิษ ไทยมีแต่ใจ มีไทยมีแต่ใจจะเอาตลาด ไม่ใช่คนดีแต่พี่ก็โอนเงินไว แต่พี่ก็โอนเงินไวไม่สวยโดนใจ เนี่ยได้เห็นไหมล่ะ ง่ายๆไม่ยากเลย
ได้แล้วได้แล้วทุกคน
พี่เราใช้เวลาแค่ 15-20 นาทีเอง นี่มันถือว่าเต้นเก่งมากสำหรับคนที่แบบ
หนูแบบว่า
มาก่อน
แอบเด้งอยู่ที่บ้านอยู่คนเดียว นี่นะคะ ใครที่อยากเรียนนะคะ เรียนเต้นก็ติดต่อพี่ก้างมาได้เลยทั้ง TikTok แล้วก็มีแฟนเพจด้วย แล้วก็มี IG ด้วย เดี๋ยวรบกวนพี่ก้างบอกได้เลยค่ะ
ก็ TikTok นะคะ ชื่อกั้งนะคะ KAN แล้วก็ G 2 ตัวค่ะ mini size ก็เป็น Mini Size Dance Studio ได้เลย
สามารถติดต่อมาเรียนกันได้นะคะ ที่เดอะสตรีทรัชดาเลย
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่มีพิษมีภัยมีแต่ใจจะเอาปะละไม่มีเทนะแค่ไม่เชื่อลองรับไปดูไหมถึงไม่ใช่คนดีแต่พี่ก็โอนเงินไว้ถึงไม่สวยโดนใจ ไม่เป็นไรพี่มีตัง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 
เรียบร้อยทุกคนไม่ไหวแล้ว พักเบรก เป็นต่อ ต่อจากนี้จะเป็นแล็บ ตึดบินไปเลยจ้า
พรุ่งนี้ถ่าย MV แล้วพร้อมไหม
ไม่พร้อมไม่พร้อมวางแผนเองเลยจ้าซื้อพ็อปเองด้วย ซื้อชุดเองด้วยหาโลเองด้วยคิดเพลงเองด้วยแต่งเพลงเองด้วย แสดงเองด้วย ร้องเองด้วย เต้นตัวเองด้วยสรุปทุกคนเดียว โอเคประมาณนี้
โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ MV นะฮะตอนนี้เรามาถ่ายที่300กะรัตไลฟ์โชว์รูมนะฮะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ถ่าย MV กันที่โชว์รูมพี่แชมป์300กะรัตกับพี่กำไลนี่ค่ะแล้วมาเป็น นักแสดงใน MV Bowie ด้วยสำคัญนะคะต้องขอบคุณ300กะรัตนะคะที่ให้สถานที่ฟรีๆเลยให้ใช้ไฟฟรีด้วยให้ใช้สถานที่ถ่ายทำฟรีด้วยน่ารักมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนอย่าลืมไปติดตาม MV ด้วยนะนี่มีน้องอุ๊ยนี่เจ้าของโชว์รูมเป็นไงเฟี้ยวป่ะแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว
น่ารักมาก
ขอบคุณพี่แชมป์ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณนี่ค่ะผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านของเรา
ปรบมือต้อนรับ
คือ พี่บอยสติ๊กเกอร์บิ๊กซีปากน้ำขอบคุณพี่บอยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์เอารถมาให้โบวี่นะคะ
ปากน้ำ
ค่ะใช
ถ่าย MV ฟรีเลยวันนี้คือน่ารักมากแล้วพี่แชมป์ก็ให้โลตัสมาฟรีๆด้วยที่สำคัญอย่าลืมนะคะผู้สนับสนุนอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้ย้ำอีกทีค่ะโชว์รูมพี่แชมป์
่
โอเคค่ะที่สำคัญทุกคนที่ขาดไม่ได้นะคะคือนี่เลยโชว์รูมแชมป์300กะรัตไลฟ์โชว์รูมนะคะทุกคนเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของโบวี่น่ารักมากๆนะคะก็อย่าลืม
กี่โมงนะครับกี่โมงครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลา
5 ทุ่มจะเที่ยงคืนเลยครับ
5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วค่ะจะเลิกกองแล้วนะคะ
แต่จะบอกว่าสงสารน้องโบมากเพราะว่าทุ่มเทมากๆสำหรับ MV นี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับน้องโบต้องบอกเลยว่าดูแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจเพราะว่าโบวี่ตั้งใจมากทั้ง
ใช่ค่ะ
ใจมาก
แต่งเองร้องเองเต้นเองแสดงเองนะคะแม้แต่เป็นเบื้องหลังก็เป็นเองด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะที่สำคัญไม่ได้กินข้าวเลยค่ะเพราะว่ากระโปรงเนี่ยร้านบอกมีแต่ไซส์ S นะทุกคนเขมวแล้วเขมวอีกกั้นหายใจแล้วกั้นหายใจอีก
ความลับก็เปิดเผยหมดสิ
ใช่ค่ะต้องความลับเปิดเผยแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยทางด้านนู้นนะคะเป็นตะวันแล้วก็ไม้ด้วยแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวยังมีอีกคนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม
เออ ค่ะ ใช่พี่จุ๊บจิ๊บ
มาให้กำลังใจโบวี่ด้านนี้เลยแล้วบอกก่อนว่าแอบคุยกับพี่จุ๊บจิ๊บว่าเดี๋ยวเพลงหน้าเนี่ยเราอาจจะลิงกันนิดนึง
ใช่ใช
เป็นแบบว่ามา
่
feat กันอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีหรอกใครแต่ถ้าพี่โอนไวมันก็คงจะดีสองรักผมก็ไม่เคยมีแต่ถ้าสองสามทีเอาเขาว่ากันไปไม่อยากอยู่ใน story อยากอยู่ใกล้พี่จริงๆได้ไหมอะ